เออย่างบีกัน หมอทาบี นี่ก็บัว
มันเป็นหัวหน้าคนเห็นยังบ่แข็ง
ลุยลงเลย
อยู่โลกกันเลยเนี่ยว่าจะมาลูกน้องเขาไปหาหอยนี่แหละ ไม่ได้ ลูกน้องผมต้องทำงานเหมือนกัน
อันนี้ย่างอยู่บ่
อ้าว ย่างแล้วมัน
ย่างบ่ ไปแล้วบ่
เออ เอาไปใส่บีเลย
ติ
ยังไม่เห็นเลย ไปใส่บีแล้วก็มาคือรัก
อันนี้ลงต้มเนาะ
มันเป็นทรงโบราณไง สมัยโบราณโบราณก็ทำแบบนี้ ทุกวันนี้มันต้องเล่น
ลงหม้อเลยกัน
ลาบนิดเดียว เจ็ดหน่อมันก็หลาย
3 โล
ทำอยู่กินอยู่แล้ว
ต้มนี่ซดน้ำนี่แซ่บ สร้างเป็ดเด้อนี่เด้อ มา มา เป็ดนำกัน
เหลือ 900 ล้านเนาะ เหลือบ่น้อยหรอก ว่าไม่ให้จัก 100 ล้าน
เมนูหยังเนี่ยสิ เมนู โอ้ย เลือด โอ้ แข็งกระด้าง มีแต่ต้มอย่างเดียวเลย เนาะ
เพราะต้นมันบ่ได้ก้อยนี่ ลาบมันก็ต้องลาบสุกอยู่แล้ว
แค่นี้บ่ อันนี้ใส่ไว้ต้มแม่นบ่นี่ โอ้ย ฝีมือเนาะ
เมาไปสองคนเนี่ย เหล้ากลมเนี่ยกินไม่หมด กำลังจะกินอร่อยอร่อย ไอ้เนี่ยแบงค์มันโทรตาม มันต้องมา ผมเมาหมดแล้ว ก็มันจะหมดแล้วนะตอนนั้น
ต่ออีกแบนหนึ่ง ผมว่าต่ออีกแบนหนึ่ง
ก็จะต่ออีกสักแบนหนึ่งแหละ เว้ย อันนี้บ่ใส่ก็ให้เฮาไปออกกำลังกายไปยังนี่
อ่ะ บ่ใส่อยู่
ใส่จะได้แขนจะเอียด
เวลาอยากใส่ก็ปลดอันนั้นลง ปลดลงแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็ห้อยขึ้นใหม่
โอ้ย
นะ
บ่ตรงขอบ
ว่าหงายผมด้วย
มันก็ผ่า มันก็มีแต่ผ่า เออ นี่แหละ
สิต้มหรือสิย่าง ลองมึงบ่
หือ
ย่าง
เอาก็แล้วแต่
เบิ่ง ย่างหัวก่อน ใส่บีบ่มีบ่ บีหลุดแล้วมั้งนี่เนาะ นี่บ่ แม่นบ่
มันตับเลยนะ มันสิหลุดไปไส
มันบ่เห็นว่ะ เฮ้ย อย่าไปใกล้มีดเบียด อะไรนี่
เอามันกระจายไป
อ้าว ใส่บี
ตับมันอยู่ในหั้นแหละ มันบ่ใช่ดอก อ้าว มันตัวน้อยมันก็บีน้อยเนาะ
อ้าว บ่มีเลยว่ะ
นี่
โอ้ ก็แบ่งกัน
อะไรวะ นี่ เดี๋ยวมา
เอาคือบ่มี
บ่มีว่ะ
มันบ่ได้เอาไปใช้ดอก
เออ มันคือว่ามันบ่มีเองมันเนาะ บีมันวะ
แตกที่
เออ
บ่แตกนะ กำลังปาดออกซื่อๆ แตกแล้วมั้งนี่มันไม่ขี้
บ่
มันเขียว
ที่พ่อจับ
เอาก็สิย่างแล้ว คือสิย่างลักษณะ
โอ้ ต้มกำลังเดือดบาด เอ้า
คูณ 3 ปี
มาเด้อ กินต้มเป็ดนำกันเด้อ
มันสิได้เท่าไหร่
พี่น้องป้องปาย
ยังเขามาอีก 37,000 มาจากไหนอีก
ตายตาย
เขามาตั้งแต่แสน จะเข้าหนึ่งเขาก็โทรมา โอนไปให้เฮียนั่นเฮียนี่ด้วยนะ พูดมาเขมรหมด เขาก็นั่นเมียตกใจ เล่นโทรศัพท์เขามา 150,000 เงินเฮียก็เลย โอ้ย มึงอย่าไปบอกแต่เงินนี่กูหรอก โอ้ย 1,000 2,000 เท่าไหร่
เอา
ผมทำธุรกิจอยู่คุณ
เอา
ผมก็โอนมามันเป็น
กะทิสับดิ
โยงก็ให้เมียนำตี้ครึ่งหนึ่ง
บอกให้หัวมันเนี่ย ให้หัวมันเนี่ยแต่มันบ่ได้ซอยใส่กูหรอก
<laughs>
<laughs> บอกงานกันนะ
โอ้ย ขาโหดเนาะ ขาโหดกับเมียเด้อเพิ่น นี่คนทางเมียเบิ่งนี่เอาให้เมียกิน
เนี่ยมันจอด
เอา
ไหน
แซ่บ
นัวบ่
อ้าย
4 ปีมันกี่เดือน
แซ่บเพิ่น
พูดไป
50
ที
48ใช่ไหม
เด้อเบิ่งนี่ไผมานำนี่เบิ่ง
โอ้ยเสียแล้วซื้อกับ300
<laughs>
เอาต่อรองคันมันลบแล้วเฮาก็ไปเบิ่งรถนำแล้วก็ถ้ามันโอเคเสียงมันบ่ดังก็โอเคแล้ว
ว่าหมอหนึ่งแม่บอกว่า5,500เขาบอกว่า5,500มันติดเครื่องขึ้นมาคว้าว่าสั่นแนมหนาเมีย หายนี่มานานเลย <laughs> บ่มีติ้งบ่มีควันบ่มีหยังแน่นเปี้ย
ก็แน่นเปียมันหาเอานี่
บอก 5,500
อันนี้ อันนี้
เขาซื้อมา4,500นึง ให้ไป5,500
อันนี้ถ้าว่ามัน เอกสารครบถ้วนเด้ถ้าว่า
ดูนี่ มันขนาดไหนมันกลายเขาถอดออกจากพ่วงมันโมพ่วง
ถ้ามันบ่ดังมันนิ่มๆมันนิ่มๆก็โอเคแล้ว
โอ้หอมเว้ยต้ม
ควันขึ้นบ่มีแน่นเปี้ยเครื่องแน่นเปี้ย
นี่
รถบ่มีหมองถอด
นี่ปี2011นี่ถ้าว่ามันนิ่มๆโอเคได้เลยพี่เดี๋ยวเฮาก็มาเปลี่ยน้นั่นเปลี่ยนนี่
โอ ยาลงเลยเพิ่น
เดี๋ยวเขาโรงงานมีเงินก็มาเปลี่ยนขายจักรก็มาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ก็ตก
อะไรมัน
ตกละหมื่นกว่าบาท
โรงงานอยู่หม้องไหน
ดีเค
อยู่บ้านดีเค
ดีเคดีเค
ดีเคดีเค
หัวสอมรถอยู่เนี่ยมองสะพาน มองสะพานไอ้เตียนทะเล มองสะพานมองสิขามสะพานมานี่ เออคือบักเสิร์ช ที่สอมรถอยู่ห่าง แต่เอามาเก็บแบบบอกป้าโย่ง เพื่อนพี่ปั๊ก บอกว่าให้มาซ่อมอะไรมันประกาศคิดแพงเนาะ
บ่ซ่อมแล้วมันรถดีๆอยู่มีแต่ว่ามาเปลี่ยน
ว่ามาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะ
แบบเปลี่ยนล้อแม็กไป
มันไว้ใจได้คือว่ามันมือพวกกัน
ล้อแม็กก็สั่งเอาก็ได้ หรือว่าเฮาไปซื้อ
เฮ้ยลองได้ซื้อได้หลาย
เล่นน้ำมันขึ้น
ร้านขายอะไร
ได้เห็นได้เบิ่ง
ร้านซ่อมเหมือนมันเอามาใส่ก็ได้มัน
บางเทื่อเขาก็แขวนไว้หน้าร้านไว้ขาย หาจอบหาของถือ เยอะแยะ
เฮาก็เปลี่ยนล้อแม็กไปเลยแล้วก็ เปลี่ยนท่อแล้วก็จบเกมเนี่ย อันว่าเฮาอยากให้มันใหม่แจ่มเฮาก็เปลี่ยนกาบสีขาวไปเลยก็ได้
แต่เอา
เออมันก็ตกประมาณนี้
ของเก่าหมดเลย รถคันนี้บ่เคยล้มบ่เคยชน
โอ้เสียโซเลเรื่องรถเนาะ
ว่าบ่เคยล้มกับบ่แม่นดอกเมียเห็นล้มเทื่อหนึงตั้งแต่ออกมามื้อแรก ว่าสิเตะเมียอยู่แล้วแหงโอ้โหเอาออกมามื้อ้แรกขี่มาจอดล้ม
นะ โอ เอ้ย ถามว่าคนมึงสิเตะเมียไหมพูดเด้อคนสิเตะเมียพูดเด้อ
โอ้ย ตามมันเลยแหละขี่มือแรกออกมา
เอิ้น
พศ12หรือผมจำ
ล้มมา
แม่นบ่
มันจาก111 110เป็น125ไง
ต้มผมบ่
พศ12หรือพศ11 ปี11ปี
เออ
จำบ่ได้
12
เดี๋ยว
มีหนวดเรื่องแล้วกัน มีหนวดมีหนวด
มาเด้อเจ้เด้อ เด้อ ลาบ ลาบลาบลาบมาแม่
กราบกราบกราบ
เจ้เจ้เจ้ยังก็ เจ๊เจี๊ยบ มาเด้อมาเด้อมากินกับผัวเนี่ยนี่ผัวสงกรานต์นี่มากินอยู่ได้เนี่ย
โอ้ยพอตกการได้มาไก่
<laughs>
ก็พาหมดเลยลูกเขาว่า
ไป
โอ้ยงานพอจะลง
ลูกเมียอยาก เอา เดี๋ยวเอาเสือมาตักเอาเลย
ยายเรากินเลย
ไป
คุยจะได้บอลสอนเลย
กินมา
บอลสอนมานี่ สอนมาเนี่ย จังหน่อย นี่ใช่บางหน้าบ่
ไปน้อยหนึ่ง หรือว่าจังไดหรือว่ามาขมบ่
หือ ไอ้ผมมันเนื้อเว้ย
มันใจงัวอะไรได้ไหน
ผสมมาสดก่อน
งัวเป็นงัวดีเห็นไหม
แถวบ้าน ห่างกินยังเข้าไปกัน
<laughs> แม่เจ็บปวดพร้อม
มับกับเพื่อนโอ้ นาย
นี่ปวดเมื่อสองข้าง
ก็เลย นาย
เมื่อเช้านี้กินก้อยเนื้อกับพ่อใหญ่จอย นัวใหญ่เลยซื้อครึ่งโลกินสองคน
โลจักบาทอยู่บ้าง
โล
ที่ถือก็ทางเข้าอยู่
ละ สองหา
ฮะ
ถือก็ทางเข้าอยู่ทางเข้า
สองหา
เหนือแพ้
250
เออ
อ้าวก็คือ
หรือทางบางบอน
ก็10 บาท
คือบ่ บ่บางบอนได้ท่าขาม
อุ้ยบางบอนตายแพงที่เก่าเลยไม่ว่า
บางบอนท่าขาม
แพงบ่
แพงไปมื้อเช้านี่แพงก็หรอ
อันนี้สองหา
อาจารย์ตีกินข้าวไหม
อืม
กินข้าวกับเหล้า
ไม่ได้แล้วก็
จะไปกินข้าวเจ้า
เหรอข้าวเหนียวไม่กินเหรอ
ตอนเช้าได้กินข้าวเหนียวแต่ตอนเย็นต้องกินข้าวเจ้า
ปกติกินบ่ นี่ข้าว
เมื่อเช้ากินข้าวเหนียว
ดี ข้าวเหนียวก็มักอยู่บ่
เมื่อเช้ากินข้าวเหนียวไก
นะผมเนี่ยเขาสิกิน
่ทอดไง
ยามแรกเขาสิกินอาหารอ่อน
แล้วเป็นคนจีนเนาะ
คนจีนนะร้องเพลงจีนไม่ได้ไอ้คนอีสานร้องเพลงจีนให้ฟัง <laughs> พี่ออาปากเลยร้องได้ไงวะ พี่อ้อเป็นคนจีนพี่ตีก็คนจีน
อะไรเดี๋ยวฝน
ไอ้คนสุรินทร์ร้องเพลงจีนให้ฟัง
ไอ้จีนนี่คือการว่าเราเป็น
เชื้อสาย
พ่อเราเป็นพ่อเราเป็นตอนมาเติงลูกแล้วลืมบ่เป็นหยังดอก
ว่าไม่รู้เรื่องแล้วไทย100%
แค่เสื้อสายซื่อ
เชื้อสาย พี่อ้อ
คือเสื้อสายขมงกับมีนและแถมมาอยู่กรุงเทพก็เศร้าเลยจบเกมขนาดพม่าพเมอยังเว้าไทยเว้าพม่าบ่เป็น
พี่อ้อ พี่อ้อพ่อจีนแม่เขมร
เนาะ มันเกิดอยู่เมืองไทยไง
พี่อ้อเนี่ยเสียเปรียบเขาหมดเลยพ่อจีนแม่เขมรเขมรก็พูดไม่ได้จีนก็พูดไม่ได้ <laughs> โอ้ขำอยู่ไหนเลย
เหมือนลูกอีแน่นหั่นละ ตอนนั้นอยู่ลูกอีแน่นอยู่อันนั้น ก็ เว้าเป็นบัดนี้ก็เว้าบ่เป็นละซอยตันล่ะลูกอีแน่นก็ได้จบล่ะ
โอ้ย มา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 เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมา มาจวดมาจวด แซ่บบ่วะ
สร้างเป็ดเลยเด้อ
แซ่บบ่ หรือว่าจางหรือเข้มบอกว่า
มาเป็ดน้ำกัน
ตัวใดน่าน ขากหลวดมันบ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีเข้าแล้ว
พอดีอยู่
พอดีแล้วทำ
ต้มอยู่บ่ฮู้บ่ทันได้ชิม
โอ้ย
เมนูมีเมนู
ต้มนี่ก็คักแห้ง
คือบ่มีชาบ่ว่าเอามาใส่
หยังเนี่ยสิ
เมนู
ฮะ
โอ้ยเลือดบ่เลย
โอ้ยบักคับให้เขาเลย
แข็งกระด้างมีแต่ต้มอย่างเดียวเลย
บ่เขาขายอยู่ในละซ่า
เนาะ
ขายต้นมันบ่ได้ก่อยเด้
อืม คักอยู่
ไม่
มันก็
อ่อนๆมันก็คักเลยล่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
คือจักหน่อยบ่เป็นหยังดอก
ใส่นี่บ่
เป็น
พอดี
อันนี้ใส่ไว้ต้มแม่นบ่นี่
เทศบาลเฮาแล้วมันล้นมันครับ ล้นนี่ว้ายน้ำมันแตกสุด
อันกินกระเว้นเนี่ย ที่ย่าง มันกินแต่เช้าย่าง
ฝีมือเนาะ
ย่างแล้วมาก่อย
เอาเลย
ก้อยถามที่หมูแดงเฮงนัว
ข้าวต้มไม่กินไม่หมด
ก้อยใช้หมูแดง
กูทาง
แบบคล้ายๆก้อยปลาซิวอ่ะ
โอ้ยลูกพี่ง่ายเพิ่น
จะอร่อยอร่อย
แล้วก็เราหามต่อเข้าไปโอ้นัว
เนี่ยแบงค์มันโทรตาม ขายไปกับคนในเมืองอยู่เนาะ
คนเลี้ยงสร้างบ่เนี่ย คนเลี้ยงสร้างบ่ ศาลางามเนาะ
เมื่อสิ้นจริง
<laughs>
ผมเมาแล้วอย่างนี้ก่อน ผู้ใดถามว่ะ มือมีอยู่บ่ห่วยไปยางมึงเนี่ยแต่โขกเต็มอยู่ว่ะ กายางก็
เสียดายแต่สร้างเขากรุงเทพบ่ได้คุมื้อนี้
เอ้ย เฮ็ดบาปเนาะ
อืม
เขามากันยัง
เฮ็ดบาปสร้างโอ้ยเสียดายเด้
โอ้ใส่ก็ให้เขาเลี้ยงเขาก็หากินแบบ
เพราะยายโยมมันมีสารเขาบอก
คนไทยอยู่
นี่ ใส่อะไรกันจังเอียด
คนเลี้ยงสร้างตัวนี้
สร้างมันเป็นตัวเกิดตัว 3-4 ล้าน
เวลาอยากใส่ก็ปลดอันนั้นลง
ไม่
โอ้ 30 ล้าน
ลดลงแล้วก็
อันนั้นสร้าง
ปั้นปั้นแล้ว
บ่ 3-4
แล้ว
ก็ห้อยขึ้นใหม่
ล้าน 3 ล้าน2 ล้านล้านห้า
กูเมื่อขายกันเพื่อนๆอยู่ร้านเลย
<laughs> บ่
ขายกันเองเนาะ
อืม
เนาะ
มีหัวใส่ควายกับขายไปเลี้ยงไว้สู้ ลูกมัน